มาพี่น้องมา <laughs> กินตำหุ่งยามแลงเหมือนกันครับผม แก้ไข้ครับพี่น้อง โอ้ยไข้หลายมื้อแล้วพี่น้องกันเศร้าอยู่นี่ เก็บดอกเก็บคิงไปเบิดดอก มามาครับผมมาตำหุ่ง เพื่อว่าจะได้มันคำสวงเนี่ยพี่น้องเอ้า นี่ตำหุ่งแบบบ้านๆใส่บักกอก ใส่บักกอกใส่บัก เขือบ้านเฮาพี่น้อง นี่ตำแบบบ้านๆได้เห็นบ่ <laughs> ขูดโคกจักหน่อย นี่ กินหยังก็บ่แซ่บพี่น้องกินหยังก็บ่ได้ ปากเป็นขมๆไปเบิดเลยแหม มามามาครับผมมาขามันสวง ตำแบบเผ็ดๆไปเลย โอ้บ่ยังไงตำใส่บักกอกพี่น้องเอ้ย กินอยากตำหุ่ง แห้งนอนแห้งเก็บกิ้งเนี่ยพี่น้องแห้งปวดกระดูกกระเดี่ยว จักมันเป็นยังไง โอ้ ใจผักชีลาว เขาตำหุ่งแล้วก็ไป กินยาแล้วพี่น้อง มะเขือเทศกะ ใส่มะเขือเทศหน่วยหน่อยบ้านเฮาไหม สดไปเลย บักหุ่งเฮิม กรอบหอมแซ่บขนาด โอ้ ได้ผลอยู่ประมาณ 50% พี่น้อง ตำเผ็ดๆแก้ไข้ โอ้ เผ็ดหูหลูบเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เอาพี่น้องมา รู้สึกว่าแสบท้องพี่น้อง เผ็ดคัก เพราะว่าบ่มีหยังลงท้องแต่เช้านะ กินหยังเข้าไปก็ขมไปเบิดแหม กินได้คำสองคำ บัดนี้มาเจอเผ็ดๆ พี่น้องเอ้ย บัดนี้ แสบท้องครับผม บัดนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม คลิปหน้าไว้พ้อใหม่ ฝากจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผม ทางช่องเป๊กก่อนแดกครับ สำหรับมื้อนี้เราเป๊กก่อนแดกขอกล่าวมาสวัสดีครับ